โอ้โห โอ้โห
สวัสดีครับนี่นะครับ เช้าวันนี้กลับช่องของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับวันนี้มีโอกาสได้ มาทำคลิปวิดีโอครั้งแรกนะครับผมแต่สิ่งที่เราจะได้จากทริปนี้ก็คือเดี๋ยวอีกสักแป๊บนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกับพวกรุ่นพี่เนาะ อันนี้มันที่จริงไม่ได้นานนะเพราะว่าผมเองก็เพิ่งออกทริปแบบยาวๆแบบนี้ครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำพี่ๆให้รู้จักนะครับผม ด้วยความที่แบบว่า เออ เป็นเคราะห์ดี <laughs> เป็นโอกาสดีเราไม่ได้ใช้คำว่าเคราะห์นะมีโอกาสดีนะครับผมได้มีโอกาสเดินทางไปกับพี่ๆเขาเนาะด้วย การสมนาคุณจากพี่คนนี้นะครับผม นี่นะครับผม
ไม่ไอ เราจะไปทางไหนก็เนาะ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับผมพี่ชายสุดที่รัก ครับผมทั้งสองท่านครับผมและพี่
ชินดนัยครับ ยิ่งครับ
พี่ยิงนะครับผมและ
หรอ
พี่ชาย
ครับครับ
พี่อาร์ตนะครับผมและอีกท่านนะครับผมอันนี้ก็อนุเคราะห์ผมเช่นกันนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม ครับผมเดี๋ยว เราจะไปดูกันนะครับว่าระหว่างทางนะครับผมที่เราจะไปแล้วก็เส้นทางที่เราเดินทางนะครับวันนี้เราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวไปดูครับ โอ้โห นี่ครับแต่ละคัน ครับพี่ มาแล้วครับ เริ่ม ออกเดินทางกันได้เลยนะครับ เป้าหมายวันแรกนะครับผม ก็กราบสวัสดีกับช่อง CR Biker ครับผมนะครับผม วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดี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 มากมากเลยครับผม ที่เรามีครับได้โอกาสร่วมทริปนะครับกับพี่ๆเขานะครับผมวันนี้ มากับพวกรุ่นใหญ่เหมือนกันครับผม รุ่นใหญ่สายโหดนะครับในเชียงรายก็ มีไม่กี่คันแต่อันนี้ผมทำ meeting แบบ อ่าฉุกเฉินนะครับผมเพราะว่าผมก็ได้รับการเชิญมาแบบ จากพี่ๆนะครับผมแบบฉุกละหุกมากๆเลย ผมก็มานะครับตอบรับเพราะว่า เราเป็น น้องเล็กนะครับแล้วไม่ค่อยเก่งด้วยดูดิแต่ละคนหัดน้อยมาก มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ทริป
ก็เดินทางไม่ไกลครับจากพะเยา อ่าเราจะไปเดินไปทางพะเยานะครับ ไป ไปทางฝางแล้วก็ลงไปทาง อ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็ อ่า ที่สุดท้ายก็คือ ลงกลับย้อนกลับเข้ามาในเมืองนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะรอดไหม <laughs> กับทริปครั้งแรกนะครับผมที่แบบ อ่าทริปแรกของพวกเรานะครับผม โอ้
Oh my God! Oh my God!
โห สุดแรงจริงๆสุดแกร่งนะโอ้โห คือมันเก่งแท้พี่ชายไม่มีการวอร์มใดๆทั้งนั้นนะซัดกันอย่างเต็มที่นะครับผม มา โอ้โห
อย่าเพิ่งไปไหนนะรอเขาด้วยแล้วกันนะเออเออโอเค
สุดยอดพี่ชาย โอ้ ยังเจียมมาก ครับ นี่ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ มาดูนะครับโอ้แต่พี่เขาบิดกันแรงจริงนะโอ้โหเขาเอาเรื่องกันนะเรา มือใหม่เรา ได้เลยติดใสต้องใช้ว่าติดตูดยังไม่ติดเลยโอ้โหแต่ละคัน เขาอัดกันสุดๆจริงๆอ่ะโอ้โหพระเจ้า โอ้ ยังไม่เคยทันคันหน้าเลยอ่ะสองคันนั้นอ่ะ เขาทำอะไรกันอยู่ไอ้แบบ โอ้โหสุดยอดแท้
君の虜になって。
สวยจังเลย อัดจริงจังความเร็วแล้ว เอาให้ล่างม
ไปเลย ต่อให้สองเสาไฟ
เร็วด้วยอ่ะ โอ้โห
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me.
ก็ดีจ้า ถึงแล้วตอนนี้นะครับเราถึงพะเยาแล้วครับ จุดหมายแรกของเรานะครับ ผมก็เดี๋ยวมาฟังความรู้สึกจากพี่ๆทุกคนกันนะครับว่าระหว่างที่นี้ครับใช้เจ้าเอทั้งหลายขับมานะครับ <laughs> เป็นยังไงครับ มาพี่คนแรกเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่รู้ความรู้สึกระหว่างขับ
ไม่ทันครับ
ครับผม
ตามไม่ทัน หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งทิ้งฮะ
หัวหน้าแก๊ง
นี่นี่นี่
พี่ชายเป็นไงบ้างครับ
ดีครับผม
โอ้โห
สนุก
ไวไวที่สุดเลย ครับวันนี้ขอ
ครับ
คนนะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็อากาศดีครับวันนี้
ครับ แล้วก็มีความเร็วระดับไหนครับพี่
โอ้ยนิดเดียวร้อยกว่า
อันแน่ร้อยกว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่บอกผมได้ดอกผมขอช็อตสวยๆพี่
ได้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 โอเคครับ
ครับสำหรับพี่นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ กับความเร็วของตัวนี้นะครับ
ที่แม็กเหรอ
ครับ
โอ้ ก็ร้อยหน่อย
เห็นความเร็วของข้าถึงก็อึ้งเลยใช่ไหมล่ะ
โอ้โหร้อย โอ้โห โอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว
ครับครับโอเคครับ
ยังไงถ้าเราถึงจุดหมายที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าให้ทำเก็บภาพทั้งหมดนะครับ ผมมาอีกทีแล้วก็เดี๋ยวเราไปดักเอาความเร็วพี่เขาเนาะตรงข้างหน้า
ครับผม
<laughs>
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับพี่
ครับครับ
เดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมจุดหมายที่สอง
ไปยังเรา
ไป
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
ครับโอ้โหธรรมชาติ ธรรมชาติแท้ๆเลย มีความสุขจริงๆนะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับขอบคุณพี่ชินนะครับขอบคุณพี่ชายทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ทีร้อยด้วยนะครับ ที่บอกว่า ถ้าแกได้ดูคลิปอยู่เนาะผมก็ อยากจะบอกว่าที่พาผมมาเปิดหูเปิดตาบอกว่างั้นเลยก็ได้เพราะว่า ผมเองก็ ไม่เคยไม่ค่อยได้มีโอกาสขับนะมีแต่จอดทิ้งจอดทิ้งอย่างเดียว นี่เตรียมรถเตรียมเครื่องอะไรผมก็มายาวๆเลยครับ ติดตามพี่เขาไปนะครับ
어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมที่มา ดูมาชมนะครับผมคลิปเราจนถึงท้ายคลิปแบบนี้นะครับผมท่านไหนที่ยังอยู่กับเราก็ขอบพระคุณมากครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีข้อติติงหรือไม่ชอบเกี่ยวกับคลิปแบบนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เพื่อจะได้มีแนวทางในการทำคลิปต่อๆไปให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม ยังไงก็ฝากขอบพระคุณด้วยนะครับ คลิปเรา จะทำให้ดีดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วมาเจอกัน อี พี ต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ
이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면.
นี่ไม่ใช่ฝนตกนะครับ อันนี้คือ เมฆนะครับที่แบบ จุดสูงสุด ของดอยนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดู ครับ ป่าสนครับ เหมือนกับเราอยู่มึงไม่ ไม่ได้อยู่ประเทศไทยอะมุมเนี้ยบอกเลยว่า ออสเตรเลียชัดๆเผลอๆมีจิงโจ้กระโดดข้ามมาด้วยเนี่ยผมว่านะ <laughs> เดี๋ยวผมว่านะ มีมีจิงโจ้กระโดดมาแน่ๆเดี๋ยวคอยดู <laughs>